Hold up, baby girl, what's up? What's up? ผมก็อยากจะชิลใจเย็นได้เปล่า Baby, don't you know ผมไม่อยากจะโม้ too many girls on Don't rush, don't rush, hey. ผมก็อยากจะคุยแต่คงไม่เอา Girl, we gotta keep it up. Don't rush, don't rush, hey baby. เธอในเขาว่าทำให้ผม crazy คนอะไรทำไมน่ารักขนาดนี้ Really like the way you move your body, move your body. Hey shawty เธอได้อยากผมคิดอะไรกันแบบนั้นรู้ว่าเธอต้องการอะไรมากกว่านี้แต่คืนนี้ฉันแค่ต้องการให้เราสนุกกัน I'm trying to have fun. Your body left and right ส่งอย่างเธอผมโคตรโดนใจแต่ผมจริงจังมันก็คงไม่ไหวไม่รบกวนอยากให้เธอ alright ผมจะสิบมันเองเธอเอาแต่ใจก็คงจะไม่น่าเก Yeah, feeling so good sipping on my whiskey, yeah. Hold up, baby girl, what's up? What's up? ผมไม่อยากจะชิลใจเย็นกันได้เปล่า Baby, don't you know ผมไม่อยากจะโม้ too many girls on Oh, don't rush, don't rush. ผมไม่อยากจะคุยแต่คงไม่เอา Girl, you gotta keep it hush. Don't rush, don't rush. Baby, don't rush. ใส่ตามไม่สลามีอะไร too much ให้เธอใจเย็นเอาที่ไว้ใจหัวใจของผมมันก็ไฟเย็นให้เธอใจเย็นเอาที่ไว้ babe ห้ามคิดไปไปจะยังไมเกรน เอาที่สนุกเอาที่ชอบ Got me feeling whoop แบบว่าฉันมันร้อนเอาที่ไม่ต้องสู้เอาที่ไม่ต้องซ่อนเธอก็รู้ใช่ไหมว่าฉันก็ว่ากันแล้วมันตายละ ฉันเป็นเพื่อนมันในละครแต่เธอจะจบเขาบอกเลยว่ายอมก่อนก็แค่ต้องการเวลาให้ใจได้พักผ่อนปล่อยคืนนี้มันได้เป็นไปก็แค่นั้นพอ Let's go. Hold up, baby girl, what's up? What's up? ผมก็อยากจะชิลใจเย็นกันได้เปล่า Baby, don't you know ผมไม่อยากจะโม้ too many girls on Oh, don't rush, don't rush. ผมก็อยากจะคุยแต่คงไม่เอา Girl, we gotta keep it hush. Don't rush, don't rush.
ขอเสียงดังๆกับ PROXIE เอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน เบาไปหรือเปล่า
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ ฮะ ต่อเลยต่อเลย
อย่าสร้างมาตรฐานอะไรที่มันแบบ
สร้างมาตรฐาน
ไม่มีคำคมเหรอเพื่อมีคำคมให้เพื่อนๆได้แบบพูดกันเงี้ยมีไหม
งั้นขอยืมโทรศัพท์ search ก่อนได้ไหม
ต้องคิด แน่นอน อันนี้มีแน่นอน
เออเดี๋ยวนะ
ก่อนพี่อ๋องคาดหวังแล้วก่อนครับพี่อ๋องคาดหวังครับ
มาเร็วไงเข้าใจว่ามันมาเร็วอะ
พี่อ๋องส่งเร็วมากผมอยากจะหยุดเวลาเพื่อที่จะไปแบบ search ก่อน
ย้อนแล้วบอกตัวเอง
เออโอเคหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับกรณ์ PROXIE ครับ
คิดไม่ออกไง ก็เลยเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ผมเป็นนายธนาคาร
มาแล้ว แต่ถ้าทุกคนไม่อยากขึ้นคานก็มาหาผมนะครับ
เออ
เฮ้ย
ได้ว่ะ ได้นะ ไม่อยากขึ้นคานมาหากรเมื่อกี้